สบายดีพี่น้องทางไทยสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่ง หลังจากที่ขูดซีออกเบิดแล้ว น้องเนยกับนัชชา เปียกเบิดก็พากันเล่นน้ำสงกรานต์อย่าพากันแล่นเด้อหัววัดพื้นเด้อ อุ้ยไปตะลื่น คักแท้ชู โอ้ เขาเปิดน้ำใส่เลยพี่น้องเลยบ่ได้เปิดน้ำสีดล่างเลย พากันเปียกเบิดเลยเอ้า <laughs> เขาคักนะ พี่ซีแมน นานคอยเล็กหน่อย หกล่ม โอ้คักแล้วโอ้ยแขวไปได้สิออกอีกเนาะพี่น้อง
อ่าก็ดีแหละบริกร
ออกก็ดีแล้วอะ ออกก็ดีแล้ว ใช่ไหมเนยโอ้ย
เออเดี๋ยวจ้างขอยโลกก็โลกน้ำเด้
เฮาก็ซอยน้องหลีผูซี่ออกจนแล้วแล้วก็ให้อันผู้ชุมเพิ่นเปิดน้ำใส่ทูบัดนี้ ทำความสะอาดก่อนขึ้นบ้านใหม่พี่น้องดู น้องเนยกับนาชาเปียกเบิดเลย บิดออกนี่กูว่าเฮ้ยจังทูใหม่ สบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุง
บิดออกก่อนจังทูใหม่ นะชาน้ำในเสือนะ บิดออกแน่ยังทูใหม่มันก็ ผู้บิดบิดใส่บอลเก่าอีกโอ้บ่แล้วจักเถื่อแล้วขนาดนั้น หักแล้วไปวิทย์อยู่พูนทางนอกพู บ่ดาวก็ยัง
โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
ยังทาสีอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้องนี้น้ำของเราครับเล็ก
น้ำบ่มีใช่บ่ให้เขาเปิดให้อีกบ่
ๆเปิดน้ำเขาไม่ห้องนี้มันบอกเขามันหมุน
เปิด แม่จะปิดได้แล้วแม่
เปิดให้แน่
เออ
เปิดให้แน่ไหมครับ มาขอใช้ยางเลยที่เสีย
อย่าพากันแล่นเด้อชู
เขาเห็นอัน
หัววัดพื้นไหน
เออ มันก็เป็นหมื่นได้หาส่งเขาเจ็บเอ้า
อืม <laughs> อยากเล่นน้ำแน่เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอย่าไป เอลีไปเสียไปดาวนะ
ห้อยมากนะครับ กระเบื้องฮาวาย
เอลีไปเสียไปยาง
เออตูดตูดไปน่ะเนาะ คันคันอันย่อนั่นน่ะบ่เป็นหยังดอก
ตัวนี้บ่
กระเบื้องลายเลยบ่นี่ ลายเลยได้นี่
อืม
ออกเลย เขาตูดไปนี่ ตะลูดตะลูดไปเลย
กระถูกอันนี้ก็ยังได้อีปู แต่มันตก
เดี๋ยวมันเรามันบ่ลาย เพื่อนมันก็ยัง เปิดน้ำใส่เลย
เยอะเยอะ
พุดมือนะมื้อนี้สงสัย
ต่อไปหมักเล่นนิดหน่อยหมักเล่นนะ เล่นมาเล่นให้มันเย็นเลย คือเขาว่าคือเขาว่า
ช่วยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเห็นอะไร ช่วยกัน นี่บน ญี่ปุ่น เป็นยังไงคักบ่เพียงเลย เย็นคักเลยเนาะ
มันห่อนเลยก็ลิ้นหน้าอีกจ้ะ โอ
เออ้
ยเย็นอะ
จะพามันนี่เขาบ่ให้พาไปเด้อเขาบ่ให้ไปนำดอกไง
นี่ที่เห็น เห็นมัน อ่างอาบน้ำให้ในห้องซึ่ง
เอ้ย
เออ
อ่า
ปิดให้ชุนอนแช่น้ำให้เบิดคืน
เออเห็ดที่ทำแม่
ถูกก็เองก็คัก
เอาเงินมาแม่
เห็ดที่นะ
เอาเงินมาหน่อยแม่
มีกุญแจ แจบ้าน
เอาแล้วแม่เลย
เงินมาเลย
อาจารย์เขาได้อาบน้ำใหม่แหละ โอ้ย
โอ้
เด้อ
คักนะ อืมซึ่งเลยซึ่งเลย
นอนแอบไปเลยนะ โอ้ย
พอทำความสะอาดแล้วเป็นอะไรพี่น้อง
ดู
เป็นอะไรกล้องอาจจะเริ่ม
สีน้ำมันได้ขึ้นมาแล้ว
แจ้งเนาะ
โอ้
ใส่แววแล้วเนาะ
ยดูพี่น้อง
เออยังบ่ทันได้แล้วเลย
ปู
บัลล่างออกแล้วนี่จังบิดบิดเลยติ
ไหน
โอ้
มีเงินได้เนาะสร้างอันสร้างอัน อ่างเลยเอาอันนี้ไปปูเลยก็เป่งน้ำลงนอนเย็นก่อน
เออความคิดเขาบ่ได้
แล้วบัดนี้
เยอะ
เออใส่ยังไป
ถึงเลขเด้อมีเด้อ
เดี๋ยว เอาหนักก่อนเรียบร้อยแล้วออกไปเนาะ
กดน้ำกรดน้ำกรดแล้วก็ออก
โอ้ตัวนั้นก็ออกไปนะ
เอาไหนนะคะเออ พี่ชายพูด
โอ้ ชูเห็ดเอาหรือมันเอลีอีหลอ
เห็ดเอาเลย โอ้ยไม่ยังเห็ดเอาม่วน
กักแล้ว
ถ้าอยากเล่นเด้งอยากเล่นได้ มาเล่นได้
หักเย็นได้พี่น้องเอ้ยเข้ามาในเฮือนเย็นเย็น ผู้น้องเนยเฮ็ดแห้งมาสไลเดอร์เลยนะ ระวังเด้อคอย ถามว่า
แม่ไปดักแถวออกไล่เถื่อ
เนี่ยอะไรเด้อแถวนี้เนาะ
เดี๋ยวเรื่องแม่ดูแล้ว
เออ สไลเดอร์แขวเฮียแล้วขนาด
เออ ได้ เผื่อช่วยแหละนะช้างไม่เหี่ยวไปเบิด อุ้ย เห็นปะ เธอทำหน้าน้อย
ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย โอ้หัวหรืออิหยังอันนั้นนะ โอ้ คักแล้วเดี๋ยวพี่น้องพอทาสี ประตูก็ใส เงางาม โอ้ โอ้ยคือเบาแขวนะไทยไปนำ <laughs> เป็นหนังสือพี่น้องเลย เอาแขวไทยไปนำเด้อเนยเด้อ
ว่านะ
เป็นหยัง แขวเฮากับแพงได้ถึงมันสิเหียนกันแม่นบ่ เออ
ไม่อยากกับเขาเว้ย
เป็นหยังกับเขา
ไม่อยากเขา
เออไทยออกไปเลยนะ อย่านอนอย่านอนโอ้
แน่นอนเด้อ เรื่องแท้จริง ถูถูถู ลงไป
ไม่ใช่จะทาหรือยาเลย
นั่นงั้นมันเปื่อนขา อ่ามันเปื่อน
อะยัง ได้ใส่เครื่องดูดอากาศเลยเด้อพี่น้อง ใส่เครื่องดูดอากาศเรียบร้อย ทำความสะอาด บ่ได้มันเปื้อน บ่มีสีเก็บเนาะ ทางนอกยังว่าสียังเหลือ เนี่ยแค่นี้มันคือห้อยมือจะแท้ บ่ออกบ่นี่ สียังอ่ะนะ มันคือตัวยังอ่ะนะ
อันนี้คืออันที่เนอร์
เออออกอยู่
เก็บ
อ้าว บิดในตัวผ่านะย่อยพุบๆอยู่ บิดออก ขวดยังนี่นะขวดเอ็มร้อยนี่เอาออกบ่
แล้วก็
เอ็มร้อยของไผนี่ยังยังอยู่
มันยังอยู่หรอใช่บ่ น้ำมันตีอ่ะ
ฮะ
น้ำมัน
ว้าวน้ำมันไฟมาเฮียสิมือบาด
น้ำมันข่อยเอามา
อืม
เอาไว้เสร็จอันล้างนี่ น้ำมันจะบอกกูจะว่าซูมันอยู่ในขาเนี่ย
อืม ลองมือดู
คือบุกระดาษนี่ จะไปจะไป
มาบ้างใส่น้องเนยนี่แหละ มันบ่ได้ลื่นเพราะบ่ได้เนย มันบ่ได้เฮ็ดอ่าวเลยนี่แหละ
เธอเรื่องอะไรที่เราแหลกเลย
อย่าได้หัวแตก
เออมาแตกนะ
อืม บ่ได้ขึ้นมาอยู่นำเลยได้นี่ น้องว่าอย่าให้มามานอนเด้อว่าซั่น สิมีมัด เฮ็บหมากยังว่าซั่น โดยพี่น้องเอ้ยได้สิปิดไว้
น้อยลูกขาเท่านั้นได้มั้ง
ปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้เป็นได้พี่น้องพอ มันต้องได้เก็บสีด้วยนะ
ไม่เลย
ชงขาดเลยได้น่ะได้น่ะไทยไปไทยมาขาดเป้าแล้วบาดนี่
ถ่ายวางมัน
โอ้
ใช่กระเป๋าแต่เด็กมันก็ว่า นี่วางบนเค้งนะอ่ะ
แล้วขาดเลย
ขอไปเบิ่งเด้อ
เย็นเย็นเปิดประตูหน้าต่างไว้ก็พออยู่
เด้อ เอาไปวาง
พออยู่อยู่ เอาน้ำมันใส่ออกบ่
ได้แต่ผ่านมาดูผ่านนะ
เอาผ่าให้พอได้เลยเลย
วันนี้ก็บอกเลยว่าเออโหหนวกไอ้พวกนี้
พี่ก็
ว่าเลยเซ้ยอยู่นะ
ขับบนที่เสื้อ
เนี่ยยังเชยอยู่
ออกมาได้
เนยพอได้ว่าผ่าให้แล้วนี่
สู้กันอย่างนี้กูว่าอยู่บ่ มูสุดเป็นอะไรแบบนี้
ก็สูงเรื่องเดียวนี่
ตัดไปข้องบ่
หอยไว้เนี่ยมันเปียกนี่นั่นโอ้ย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 จะไปซื้อ
บัวแหงดอกเบิดมือเลยถ้าชุเรศนั่นนี่นะโอ้
ขากุ้ยเนี่ยเอาแบบ
เบิดมือนะพอดีมันดูดเลยเบิดพอดี ก็เบิ่งดูดลงขีดเลย
อืม
นี่ดู
เออเออ แล้วจะไปใส่ก่อน
น้ำง่วง
มันเรียนเรื่องผู้ชายไปนะ
เยี่ยมสิ
น่ะเนยเอาผ้านี่มาทำความสะอาดบ่นะ
ยัง
เอากันเด้อ
คือมาเก็บ
เอ้ยผักนะ เลย
อีกอย่างนะ ที่ห้ามาตามมือนะเอา
ขอบประตูหน่อย เออขอบบัว
หาดิ ว่าสรุป
ไอ้ผ่านี่เลย มันบ่แห้งบ่ได้ไปกินดอกอยากกินผอกกินเพอก็ได้
เออเห็ด
เฮ็ดอะไรนี่นะเล่นน้ำอยู่นะ
ถ้าเห็ดนี่เด็ก
คลิปนี้คลิปทำความสะอาดบ้านพี่น้อง แล้วดอก ไถออกไปเออซอยกัน มันสิแห้งอะไรนี่
ก็แม่เอาออกมาดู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 
สีมันเหลือน
ใส่กระเป๋าไปเลย
เพื่อน
เก๋อยู่วะ
บอลไหนเปื่อนนะ เปื่อนอีกแล้วจะลงอีหยังคือเปื่อนแห้งแท้
จะเอามาใส่
อืม
ใช่
เอาขาสะอาดมาด้วย
อืมหน่อยใช้น้ำได้แล้วนะ
มา
ทาไปทามาแห้งกระเปื้อนไปหนาไป
ก็เดี๋ยวให้มัน เมื่อยแล้วได้เมื่อยเสร็จสีคือกลัวคนเมื่อยเมื่อยเขาท่า
ทาแต่บ่เมื่อยบ่
ท่ายังบ่เมื่อยเป็นไดเสร็จสีที่มันเมื่อย
เฮ็ดอะไรวะมันคือบ่ออกวะ มันหย่อยลงมาจากโอ้เจ้าหั่นแหละค่ะวะ
นี่แล้ว ไปหาซื้อสีมาทับโลก มันซื้อสีมาเก็บมันก็เปื้อนคือเก่า
มันเปื้อนหลายบ่อนเลย
แต่ถ้าแล้วเนี่ยเปื้อนทุกบ้าน
อืม เป็นเรื่องง่ายพี่น้องทาสีก็ได้ เปื้อน เบิ่งลูกเข้าไปนะ พอกันใหม่พี่น้อง ตื่นแล้วบ่จัก